ทุกคนหนูจะบอกว่า เฮ้ยหนูมีเรื่องให้ดูทุกคนเห็นมือหนูไหมหนูจะให้ดูมือหนู ทุกคนเห็นสีเขียวๆไหมทุกคนเห็นไหมว่ามือหนูเขียวเป็นปื้ดเลยนี่นี่นี่ดูดูดูมันเห็นนะหนูว่ามันเห็นนี่นี่นี่ดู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 เห็นไหมเห็นไหม คือแบบเป็นความภูมิใจของหนูเพราะว่าหนูให้น้ำเกลือครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาหนูเกิดมาสิบหกปีหนูเพิ่งเคยให้น้ำเกลือและแบบก็คือตอนแรกหนูนึกว่ามันจะเจ็บมากแล้วหนูก็แบบพี่คะพี่คะมันเจ็บไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่เจ็บเลย ใช่แล้วแบบ ก็ไปขึ้น stage จริงๆตอนแรกหนูอะจะไม่ไปให้น้ำเกลือแต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันคือมันไม่มีแรงเลยแล้วก็แบบโอ้งั้นเราไปให้แบบว่าให้น้ำเกลือให้มันมีแรงพอแล้วกันจะได้ขึ้นเวทีใช่แล้วก็แบบ ตอนที่ไปขึ้น stage trainee แบบ fan meet หนูใช่ไหมหนูก็แบบหนูไม่ไม่รู้สึกแบบป่วยเลยแต่ว่าพอลงมาจากเวทีก็คือโอเคทุกอย่างจบแล้วหนูก็เป็นลม หายไวๆนะหนูหายแล้วขอบคุณนะคะเจ็บเปล่าไม่เจ็บนะไม่เจ็บไม่เจ็บแต่ว่าเจ็บตอนที่ยกไมค์ยกไมค์ที่ร้องเพลงมาเอะ <laughs> คือเจ็บมากแบบอยากกรี๊ดบนเวทีตอนนั้นแต่ว่าแบบโอเคงั้นเราก็ใส่สุดๆไปเลยใช่ ใช่พี่ปอยกไมค์ <laughs> โอ้ยแล้วพี่ฟอร์จูนทักมาด้วยหนูแบบตอนที่พี่ฟอร์จูนทักมาหนูเรียนพิเศษอยู่แบบว่าหนูเรียนหนังสือสอบเข้ามหาลัยเพราะว่าหนูจะเข้ามหาลัยแล้วนะทุกคนหนูก็เรียนหนังสือใช่ไหมคะแล้วก็พี่ฟอร์จูนทักมาหนูก็โอ้หนูไม่เรียนแล้วหนูก็เป็นบ้าอยู่อย่างนั้น ใช่
นานแหละนีญ่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้มา
พี่อยากเอาแบบตรงๆ หรือว่ายังไง
เอาขอ
เอาแบบที่ซ้อมกันไว้ว่าจะตอบ
กัน
เอาที่มันออกมาจากใจของเรา
ขออ้อมก่อนแล้วค่อยขอตรง
ขออ้อมอ้อม
เอาอ้อมๆก่อน
อ่ะ
เออแบบนางงาม
นางงาม
คือ คือจริงๆอะมันหนูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมาตอนที่
อ้อมมากอ้อมตรงไหน
อ้อมมาก
ตอนที่ซ้อม run through ตอนที่หนูเข้าวงแรก ๆ แล้วก็เห็นพี่เขาเต้นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยทำไมพี่เขาน่ารักจังแบบว่า ก็เลยมีพี่เขาเป็นแรงบันดาลใจค่ะ แล้วก็พอถึงวันหนึ่งพี่เขา graduation ออกไปค่ะ ก็คือ หนูก็อาจจะดีใจมากๆที่ได้ตามเขามา แล้วก็พอหลังจากนั้นหนูก็ฟังเพลงเพลงมาเอะทุกวันเลย แล้วก็คือ
คือให้น้องหนูได้หายใจแป๊บ
แบบว่าอะไรนะพอไปฟังก็รู้สึกว่าเอ้ย ความหมายมันดี แล้วก็เหมือนตอนนั้นอ่ะ หนูก็ฟังเพลงอยู่ แล้วก็มีแชท แชทไลน์กลุ่มรุ่นห้าทักมา หนูก็เฮ้ย มันก็เหมือนรุ่นห้านะแบบว่า แบบไม่ว่ามันจะอนาคตจะเป็นยังไงแบบถ้าหันกลับมาแบบว่าเราก็จะมีแต่ความทรงจำของพวกเราอะไรแบบนั้น
แล้วขอประโยคเดียวสั้นๆ
ประโยคเดียวสั้น ๆ แบบตรง
เพราะว่าที่เหลือ
ๆ ชอบพี่ฟ้า
ประมาณนั้น
แต่มีความหมายทั้งคู่
ใช่
นี่คำพูดมากมาย ความหมาย
นีญ่า
หนูชอบพี่ฟองมาก แล้วก็ทุกครั้งที่แบบว่าเห็นพี่ฟองยิ้มหรือว่าทำอะไรมันแบบเป็นกำลังใจมากๆ แล้วก็แบบอยากแบบติดตามพี่ฟองต่อไป แล้วก็หนูจะรอดูการเติบโตของพี่ฟองต่อไปค่ะ
โอ้ น่ารักมาก
โอ้นะ
น่ารักมากเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะรีบไปส่งข่าวให้พี่ฟอร์เลยอืม
อ่าพี่ฟออาจจะแอบฟังอยู่หลังเวทีตอน่
ใช
นี้ ได้เลย น้องน้ำกับพี่โชนเห
น้องน้ำกับพี่โช
น้องน้ำของพี่โชนเหรอ
รอ
หนูทำทุกอย่างก็เพื่อพี่อย่างเงี้ยเนาะโอ้
ฮะ
อะไรต่อคะอะไรต่อ
ได้แค่นี้แหละอืม
อ่า ไม่ร้องนะ
โยเกิร์ตไหมล่ะ เออ
ว้า โยเกิร์ตดีกว่า